มาลุ้นกันว่าแม่มดน้อยจะล้มมังกรยักษ์ได้หรือไม่ ตามแก้วไปหาคำตอบกันได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านผู้เล่นคนเดียวนะครับ แก้วจะกดเข้าไปที่ด่านรังมังกร ด่านนี้จะเป็นที่ที่มังกรยักษ์เฝ้าฐานอยู่ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน ก็นี่เลยนะครับ แก้วจะใช้แม่มดน้อยลงไป แก้วลองปล่อยลงไปที่รังก่อนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แก้วปล่อยลงไปนะครับ มังกรยักษ์ออกมานะครับ แล้วก็โจมตีไปที่แม่มดน้อยนะครับ แม่มดน้อยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่าเธอจะโจมตีอาวุธก่อนนะครับทำให้เธอตายลงไปนะครับ ในการเริ่มต้นตาแรกก็ไม่รอดแล้วนั่นเอง ถ้าเราปล่อยไปแค่ตัวเดียวไม่ได้นะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราปล่อยแม่มดน้อยลงไปทั้งหมดเลย แก้วจะใช้แม่มดน้อยนะครับลงไปหมดเลยด้านซ้าย ก็จะเข้าไปนะครับ ไม่สนใจมังกรยักษ์เลยนะครับ แกไม่มีค่า ฉันสนใจอาวุธมากกว่า แม่มดน้อยหนีไปนะครับ ป้อมอินทรีล็อกเป้ามานะครับ กับดักโอ้โห ขึ้นมาอย่างหนักเลยนะครับ แม่มดน้อยไปด้านขวา แล้วก็จะลงไปด้านล่างนะครับ จากนั้นมังกรยักษ์ก็จะตามโจมตีนะครับทำให้แม่มดน้อยนะครับตายลงไปอย่างหนักเลยนะครับ แล้วเราก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ แม่มดน้อยจะขึ้นไป อาวุธพังลงไปเกือบหมดแล้วนะครับทำให้ตอนนี้นะครับแม่มดน้อยพยายามครับที่จะโจมตี และดูเหมือนว่าอาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับ แม่มดก็จะโจมตีกับมังกรยักษ์นะครับ แต่ว่าเราไปต่อไม่ได้นะครับทำให้เราจบไปที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มังกรยักษ์เลือดเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะล้มมังกรยักษ์ได้ ในเมื่อเราเข้าด้านซ้ายไม่ได้ แล้วถ้าเราเข้าด้านขวาจะได้ไหม เพราะว่าอาวุธจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นรังมังกร ถ้าเราเจอมังกรตอนท้าย เราจะสู้ไหวไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แก้วจะเริ่มจากทำการปล่อยแม่มดน้อยนะครับ ไปหมดเลยนะครับ แบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีอาวุธ อาวุธก็จะพังลงไป แล้วก็จะโจมตีได้ไวมากๆเลยนะครับ อาวุธเยอะแต่แม่มดน้อยก็เยอะเหมือนกัน จากนั้นแม่มดน้อยเข้าไปนะครับ ทางฝั่งของอ่ามังกรยักษ์ออกมาแล้วนะครับ ก็จะออกมานะครับ แล้วก็จะโจมตีไปที่แม่มดน้อย ตอนนี้เนี่ยอาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับทำให้แม่มดน้อยโจมตีเข้าไปที่มังกรยักษ์นะครับ แล้วก็จะโจมตีได้ไหม โอเค เข้าไปนะครับ เหลือไม่กี่ตัว แต่เราก็เกือบได้แล้วนะ นิดเดียวเอง แล้วก็ยังไง โอ้โหมังกรยักษ์นี่ครับ อึดจริง แม่มดน้อย สิบหก ตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะล้มได้นะครับ เลือดเหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะล้มมังกรยักษ์ได้ ต้องไปลองอีกหนึ่งแบบกัน คราวนี้แก้วจะลองใช้น้ำยาช่วยนะครับโดยแก้วจะใช้แม่มดน้อยสิบหกตัวและน้ำยาแช่แข็งสิบเอ็ดขวดมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็ได้เลยนะครับแก้วโจมตีอาวุธก่อนแก้วใช้แม่มดน้อยลงไปนะครับป้อมอินทรีมันโจมตีไม่ได้เนาะฉะนั้นครับเราปล่อยลงไป สามตัวนะครับโจมตีกับป้อมลาวาเส้นเดียวก่อนเลย แล้วก็จะโจมตีตรงนี้ได้นะครับฉะนั้นแก้วเข้าไปด้านขวาโอ้กับดักเพียบเลยนะครับกับดักเพียบเลย แล้วเราก็ปล่อยลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไป แล้วก็แก้วใช้แม่มดน้อยลงไปด้านล่างครับแบบนี้ดูเหมือนว่ามังกร ยักษ์จะออกมานะครับเราจะเข้าไปกันแก้วมีแช่เยอะนะครับฉะนั้นแก้วจะแช่ไปที่มังกรยักษ์แบบนี้เลย แล้วก็แม่มดน้อยของเรานะครับจะอ้าวแช่ไม่โดน อ๋อแก้วไปแช่ที่ตัวมันครับทำให้ อ่ามันไม่ถูกแช่นะครับเราต้องดูเงานะดูเงาเนี่ยมันจะเป็นคือที่อยู่ของมันนะครับจิ้มไปที่เงา ใช่ครับใช่ใช่เวลาดูมังกรครับก็จิ้มไปที่เงา และมันก็จะไม่โจมตีครับจากนั้นมันตายลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็ล้มมังกรยักษ์ได้แล้วนั่นเองแต่ว่าเราก็ต้องใช้ แม่มดน้อยไปถึงสิบหกตัวครับแล้วก็ใช้น้ำยาแช่แข็งสี่ขวดครับสรุปคือเราสามารถล้มมังกรยักษ์ได้นะครับแต่ว่าจะต้องใช้น้ำยาแช่แข็งเข้าไปช่วยครับโดยแม่มดน้อยสิบหกตัวและน้ำยาแช่แข็งสี่ขวดล้มมังกรยักษ์ได้